สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแลงๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกพี่น้องมาต่อจากคลิปที่แล้วก็คือคลิปที่เฮาเอาของฝากเอื้อยน่ะเนาะเอื้อยฝากของกินมาให้แต่ไทยพี่น้อง
เหมือนคอนโดนี่ปีใหม่เฮ็ดคือคอนโดเลย
แม่น มีแต่ของกินเพราะว่าบ่ได้ไปตลาดหลายมื้อพี่น้องฝนตกเอื้อยอยู่ไทยก็เลยฝากของกินมาให้ตอนทำอิฐข่อยว่าข่อยสิไปตลาดคือเอื้อยก้อยมื้ออื่นเนาะว่าสิไปปักเซ่หั้นนะ
บ่มีแนวกิน
เออบ่มีแนวกิน อยู่ ฝั่งไทยก็เป็นคือกันบ่พี่น้อง ฝนตกเป็นเดือนแหละอยู่อยู่บ้านปีใหม่บ่เห็นแดดมาเป็นเดือน แบบว่ามันแบบครึ้มเลยหั้นนะ สิมาเฮ็ดซี้นซี้นแห้งพี่น้องแบบว่ามันหลายหั้นเฮาสิกินบ่เบิดหั้นนะเนาะ ก็สิเฮ็ดซี้นแห้งไว้
บ่เบิดเฮาย้านมันเน่าเด้คันเฮากินบ่เบิดง่าย
แม่น
ถึงสิตู้เย็นก็มันก็ มันทับกันมันแน่นกันได้
เฮ็ดซี้นแห้งแบบเฮ็ดกะต้องกะต้องเนาะไว้เนาะ
เออเฮ็ดกระต้องกระต้องไว้ อันนั้นมันอันนั้นเฮาเฮ็ดแบบของแห้งให้สิอยู่ได้เฮิงอีก
แม่น มันบ่มีแดดก็ย่างให้ได้ย่างไฟให้ได้เนาะ
อ่ะ ย่างไฟเอาแล้วบ่มีแดด ย่างไฟมันก็สิหอมควัน
หอมหอมควันไฟเนาะ
อ่ะมันสิหอมควันไฟ
บ่ได้ออกมานะพี่น้องมื้อนี้มีแต่บ๊อบบี้ออกกับอีแม่ปุ๋ย มีดก็บ่เข้าบ่เข้า
นี่หิน หินอยู่ข้างล่าง
หมูจักเขาเจ้ามักใส่หยังเนาะเรามักแล้วบ่จักนี่เนาะ
เนื้องามๆนะ
แบบคือซี้นนี่เนาะ สิเฮ็ดตอนน้อยๆพี่น้องเฮ็ดน้อยๆแห้งๆบางๆแบบพอได้แบบ ปิ้งกินกับตำบักหุ่งหั้นนะเนาะ
เฮ็ดตอนนั้นมันแห้งไวนะ
บ้านบ้านไผก็เป็นแบบคือบ้านปีใหม่ก็ลองพิมพ์มาได้เด้อพี่น้องแบบว่า บ่มีแดดค่ะ ทางนี้แบบบ่มีแดดตั้งแต่โดนดะ ฝนเบิดแค่แน่ติตอนแลงๆมาแบบคือแบบฝนสิบ่ ตกเนาะเป็นแบบสว่างมาแน่นะ แต่ว่าตอนเช้าค่ะคือเบิดมื้อพี่น้องตกเบิดเบิดเช้า ช่วงเช้า
มันแบบมาอันนี้ตอนแดงๆนะมันมักตกตอนเช้าๆตีสามตีสี่เนี่ย
เนาะ
เริ่มละ
หมอสิแจ้ง
อ่ะบ่เฮาอยากไปไสก็ยากนะยามเช้า
ตลาดก็มีแต่ยามเช้าเนาะ บ้านเฮา
มันจะเฮ็ดเป็นสิ อื้อ เดี๋ยว
ปาดซี้นคือจะว่าบ่อยากเข้าบาดปาดนิ้วคือจะว่ารู้สึกเจือด
ไปเถอะนะ
ไวๆเดี๋ยวเฮาซอยหมูก่อนเด้อพี่น้องซอย ตอนส่ำนี้พอดีบ่เอื้อยก้อย
เออสำคัญแหละเออเออ
ส่ำนี้เนาะ
เออ
อันนี้เป็นอันที่ปิ้งพี่น้อง
ตีนะเอาถอดด้วยเด้อ
จนอ้าจนสิใหม่เลยก็เลย เกือบไหม้ยังน้อยนึง เกือบไหม้ อันเบิ่งต่อนะอัน ร้อนมันไหม
ใช่จังน้องที่จริงแล้ว
คอยตอนนี้เรียบร้อยแล้วให้เอือก้อยมาเอือบบัดนี้พี่น้อง จะสิเอือบใช่ยังอีกค่ะ
พอแล้วนี่ เพราะว่าเราเอือบแล้ว เราเอือบแน่เลย
ใส่เป็นนวดน้ำในติดนิดนึง
อืมจุดโดดนี่ก็มาพอแห้งเลย อายุว่าสั
พอก็ได้
ฮะเป็นว่า
ตามใจคนซีมคนเอือบก็ได้
ข่อยซิมข่อยรู้สึกว่ามันอยากรู้แล้ว
โอ้พ่อก็ได้
เดี๋ยวมันจะ
ตัวใดตัวใดเฮาเอือบแล้วค่ะก็เอาใส่ช่องธรรมดา แต่ตัวใดบ่เอือบก็ใส่ช่องแข็ง มันจังสิบ่เน่า เบิดฝนไข่ตีแดดเด้อไข่ตี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
น้อยนักได้พี่น้องสิเห็นเอื้อยก้อยเขาขัวนี่บ่ค่อยมีโอกาสได้
กับเบิ่งตาตาเฮ็ดกับเบิ่งก็บ่เป็นตาเขาอยู่เนาะ เฮ็ดกับเขาบ่ค่อยเป็นพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสก้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดกับเขาอยู่กรุงเทพก็บ่ค่อยได้เฮ็ด นั่นๆเฮ็ด
ตำบักหุ่งให้กินในเด้อมื้อนี้อีกเทื่อหนึง
ขนาดยังว่าปีใหม่ขอสิพัดปลาดุกขอยยังโทรมาหาปีใหม่วิดีโอคอลเฮ็ดใส่ยังเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้นี่นะมันก็นวด
แม่
ว่าเอือบมาแล้ว เอือบตื่นอีกหน่อยนึง
กำลังบ่มีของกินพี่น้องเอ้ย
ไปตลาดมาได้ก็ไปไป ฝนตกสุมื้อสุมื้อ
ยามเช้าตกคุมื้อคุมื้อจังแม่นอีสังกะเดียกะดอก
จะเพียรตอนนี้
ข้อยเฮ็ดตอนใหญ่แต่ว่าบาง
แต่ว่าตะข่อย
เจ้าว่าตัวเองบ่จักเฮ็ด
ปีใหม่ข่อยดังจากที่ข่อยบ้างกล่องไปข่อยพี่น้องข่อยไม่เฮ็ดจับเลยทั้งปล่อยทั้งด่าเลย มีการฟ้อง
บ่แม่น
มีการฟ้องอีกได้บ่พี่น้อง หยอกหยอกน้องพี่น้องเพิ่นบ่ได้บัดลาเพิ่นประดัดดอกแต่ก็จมนิดนึง จมซื่อๆเดี๋ยวปล่อยเวลาเสียชื่อเสียงปีใหม่เลย
ข้อยบ่ได้เคยล่าอะไรพี่น้อง ข้อยจมซื่อๆ พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
เอาเข้าตู้เย็นไป
มาตาก เสียบใส่ไหมเนาะ เสียบใส่ยังตอกบ่
แม่นมื้อหน้าพุ่นละ
อยากมาเลยเนาะ
ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งพี่น้องเอื้อยก้อยตำบักหุ่ง ข้าวคั่วของแท้เหมือน บ่บีตอนกระถินถางนะ
โอ้ยเคยตำบ่แซ่บบ่ปี
ข้อยไว้ใจเพิ่นอยู่
ใช่เลยชูรสเข้าไปใส่ได้
อันเด้ในถุงค่ะ
โอ้ยมันใหญ่หลายจุ่มบ่เห็น
คันเอื้อยก้อยเจ้าเจ้าคิดฮู้รู้สึกคือข้อยบ่เวลาเราใส่แป้งนัวหั้นนะเวลาเราเห็นคนอื่นใส่หั้นอยากให้ใส่นิดหนึ่งเวลาเขาจะเฮ็ดกิน
เออ แล้วที่ตัวเองใส่เนี่ยใส่ได้เลย
บัดเวลาตัวเองเฮ็ดหั้นอยากใส่หลายๆย้านบ่แซ่บ
ใหญ่ไม่เสีย
เออ
ขอใส่นิดนึงขอใส่ได้
จักเป็นจั่งใด
ขอใส่หน่อยที่ขอตักเลย
ข้อยเข้าใจเด้อคนที่เขาเบิ่งเราใส่แป้งนัวเขาเจ้าย้านย้าน ผัดเราเวลาเราเฮ็ดเราผัดอยากใส่หลายๆย้านบ่แซ่บ
ตำกินเรื่อยๆ
หมักหุงบ่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจังปรุงใหม่เดี๋ยวมันเค็ม
กินแล้วก็อาบน้ำเนาะนี่
เฮ็ดก่อนจังใส่ก่อนจังสิ
อืม
เฮ็ดไปจ้ะ
มีแฮงตำอยู่บ่เอื้อย
จุกท้องเขาบ่อยากให้มันแซ่บๆเขาจุกท้องให้
อยู่นอกก็ว่ากิน มากินอีกเลยเนาะ เหนื่อยเลย ให้ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งสิกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็กับปีกหมู
ซิมมาบ่ต้องสิพอปานใด
ซิมแหน่เด้อ
ซิมแบบ เอาก็สิซิมคือกัน จางนะ
ให้เอาสายสากกูสูงขึ้นขึ้นอีปี
อืม
ไปซิมนะ
แม่นบ่
เออข้อยเอาขึ้นเพชร
เอ้ย
บักนาวหน่อยหนึ่งได้บ่
น่าจะหน่อยนะ
อืม
เอาไว้ได้สายสากกู กูสู้ไปซื้อซื้อสายสากกูเหลือกสายอ่อนเนาะ
เออพอพอพอสิสมโพด
น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งให้มันแซ่บน้ำปลา
เออน้ำปลานิดนึง พอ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 
เอ้ย
ขอยเฮ็ดบ่มีเค็ม
ไม่ยัง
เผ็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะป้าดูแก่ฮะ
ไปดีเด้อเนาะ แม่ละเอา มันขนาดกูไปหาตาตีเห็นเพิ่นบอก
บ่ต้องซีมบัดนี้เอาได้ แซ่บเลย ใส่จานตัวใดเอาจานมา
หากินข้าวกินน้ำเนาะ
อื้อหือถูกใจ ยายปีใหม่ข้อยเฮ็ดกินให้เพิ่นกินได้บ่นี่ข้าวคั่วเบิด ข้าวคั่วได้ตอนนี้
จ้า
บ๊อบบี้ชิมเบิ่งจ้ะข้อยเฮ็ดแซ่บนะบ๊อบบี้
บ่ อืม
เชื่อนี่
อันกระปุ่นซื้อมามื้อนี้บ่
อ่ะ
เจ้าผ่าเอาแต่ขาตู้เย็นนะครับ
อ้าวกะย้านว่ามันบูดเด้ซั้นน่ะ
ใส่จานตัวนี้เนาะตัวน้อยเนาะ
ตัวใดก็ได้
ตัวน้อย จะเบิ่งเป็นตาส่งแบบว่าเป็นตาเป็นแม่ครัว
ไม่ได้คลิป
อืมบ่เข้มซีไหมล่ะเสือ เป็นตาส่งเป็นตาส่งสิเป็นแม่ครัวได้อยู่บ่เพิ่นพี่น้องคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
ไม่สี่เดือนบ่ ได้อยู่ นิดาท่าทางแบบจิโก้หน่อยหนึ่งจิโก้เขาคั่ว
ที่ก็เขา โอ้ยอย่าบอกอายแล้วติเอ้ย อายคน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาขอไปกินข้าวเนาะบัดนี้ ข้าวปุ้นมีปี
ว่าบ่แซ่บก้อยบ่เผ็ดค่ะ
มีตำ
ไม่บอกถึงเบื่อ
อะไรบอกบอกบ่แซ่บอะไร
จิโก้เขาคั่วปะ
ไป
ไปเดี๋ยวซื้อ
กินข้าวเลยพี่น้องบัดนี้ปะ
มันก็เลยขึ้นหนึ่งอะดิ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ก็ได้
โอ้ยเห็ดมาย่ำใดจนเขาบ่กิน
ย่างแล้ว
หึ หัวหน้าขันแล้วไผสิขันไม่เป็น
ย่างกินแซ่บเป็นยังแซ่บแซ่บย่างกินแล้วซิมึงแล้วหนึ่ง
จะได้บ่บิ ตำบักหุ่งค่ะ
แซ่บ
บ่แซ่บอ่ะ
มันเจ๊
แซ่บเหรอ
บ่ถึง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
จักเขาเขากินจักเขา
นวดแล้วข่อยซีบนะปีนกินนะ
น้ำบักเชยแห้งได้มันสื่ออันถือถือมาตากผากมาให้ไม่เถามันคายอยู่ มัน
มาเด้อพี่น้องแซ่บ
มาให้ข่อยว่าให้ซื้อมาให้ข่อยแน่ข่อยสิตากผู้นี้เพิ่นก็เอาตัวนี้มาให้ข่อยก็ครัวเห็นบ่ตอนนั้นวันไว้ฮะ ข่อยว่าซื้อมาให้แน่ข่อยสิตากท่านว่าอันนี้คนเศร้าข่อยสิตากมาให้อีแม่ไปขายข่อยว่า
สวัสดีป้าดุ้งเบิ้ง
วันนี้นุ่ง
น้องโอนเฮ็ดหยังน้องโอนมื้อนี้
มันนั่งไพ่เอีย
ดังไพ่
เออ
ว้ายเอาซี้นไปย่างในที่ดุ้งน้อง เอาซี้นไปย่างในที่นี่ ต่อจากคลิปก่อนเนาะพี่น้องที่เฮาตำบักหุ่งเฮ็ดย่างซี้นเนาะที่เอือบใบก็มาเฮ็ดหอยเป็นต่องพี่น้อง หอยเป็นต่องแล้วก็สิมาย่าง
แต่บ่นัวบ่แม่
บ๊อบเอ้ย เป็นตากล้องให้ข้อยในบัดน่ะ กินข้าวแลงแล้วแหล้วพี่น้องก็ต่อจากมือใหม่พี่ได้จังได้ปิดคลิปเนาะเพราะว่าเฮ็ดย่างซี้นพี่น้อง ซี้นซี้นหมูที่อัพเอ่อที่มักไว้มันมื้อนั้นเนาะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดเป็นกระต่องกระต่องคันขายหลายต่องเท่านี้บ่
สิบพัน
สิบพันพอซื้อได้เนาะทำนี้เนาะ แต่ว่ามันอยากย่างไฟย่างไฟมันอยากคล้ายๆแบบ กลิ่นมันอยากคล้ายๆแบบย่างปลาอยากคล้ายๆแบบปลาดุกย่าง
เปีย
โดย
ไฟมันแห้ง
ไฟมันแห้งบ่ มันหลายพี่น้องเอื้อยฝากมาได้กินบ่เบิดก็ได้เฮ็ดแห้งนำ
อย่าเห็ดอดอย่าเห็ด
ได้ได้ต้องอยู่ได้พี่น้องปิ้งกินก็ได้ต้องมาปิดคลิปกับอาไว้
ลุกลุกลุก
ลูกมาปิดคลิปไว้
วะ
เมื่ออาจจะบอกให้ปิดคลิปมาผิดเดี๋ยวมังกองเดี๋ยวหาปลาลูกคุณ บอกปลาลูกมาสำหรับคลิปนี้
คลิปนี้
สำหรับ
สำหรับอาถูน้ำติดอ่ะ
สำหรับ ทู
สำหรับคลิปนี้ถูอย่าเผามือลงติดอ่ะ
คลิปไปทู
อย่าลืมกดไลค์
นุ่นก็ได้
ให้น้องอ้นแน่เด้อ
โอนเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าปลาลุง
จะนา
เอาบ๊ายบายปลาลุงนะ
บ๊ายบาย
จุ๊บปลาลูกนะติจุ๊บปลาลุงนะ